โป๊บน้องเป็ดอินดี้ไลล่าแพรวา
เปิดประตูดี ๆ นะ ระวังเหรียญหล่น
ปันปันฉีดวัคซีนเป็นพิษสุดกับกั้ง ถ้ามันกลับเหมือนที่เกมเด็กเบบีร้องไห้
นี่น้ำมาปะ
เบบีผู้หญิง
อันนี้
เบบีผู้ชายน้องเป็ดอินดี้
มันก็ชอบจ่าย
ไม่ หนูไม่อยากกินผัก ไม่กินไม่กินหนูเกลียดผัก
กินตับเลย เออ
โป๊บน้องเป็ดอินดี้ไม่อยากกินผัก โป๊บทำไมถ่ายไม่ออกละจ๊ะ ไลล่าแพรวาไม่กินผักฮือแพรวา ไลล่า
ไปไกลยังไง
แพรไม่กินผัก
เออ
แพรไม่กินนม แพรจะกินไก่ทอด และ
อัน
ไลล่าเบเวฟ
พักกินกระทอดกินอ่ะ ตามที่จีอ่ะ
เหมือนเดิมจ้า เอาไอศครีมสตรอเบอรี่
ค่ะ
โป๊บน้องเป็ดอินดี้ ไลล่าแพรวา
ไปไกลเดี๋ยวมีข้อไปไกลอ่ะ เออ
โป๊กะไลล่าไม่น่ารักและทำร้ายแนทยาทวิน
จะบีบข้อพี่
ทำกับว่าที่เรายับ
ไปกัน เขาเรียกกันทิ้งหันบีบข้อ
ใครมาส่ง
คืนใจให้กัน
ใครมาส่งคะ
พ่อมาส่ง
มิน
มิ้นที่ไหนมาส่ง
สตรอเบอรี่ซันเดย์
ไอ้น้ำบาทนะ
โป๊บน้องเป็ดอินดี้ไลล่า
แป๊บนึงแป๊บนึงใส่ไว้ก่อน
ถือไว้ แต่ไก่มันจะบีบข้อเนาะฮะที่ว่าให้ยานะ
เออดูเรื่องนะต้นว่าแล้วก็
ต้นว่าอย่าไม่ไปยก เดี๋ยวมันบีบข้อจะแป๊กๆเหมือนกัน สวย เดี๋ยวไปเปิดประตูนะ เนี่ยไปเปิดประตูกันก่อน
เดี๋ยวก่อน
เอ้ย มดขึ้นล่ะ
ใส่ไหมมีมดนะ
สตรอเบอรี่ซันเดย์มดขึ้น
เอามดไปด้วยได้ไหม
ไม่เอามด
เนี่ยถามมันพอจะพุทธ
ไปเดี๋ยวเปิดประตูให้